สวัสดีครับยามเช้านะครับวันนี้มาพบกับ ช่อง ชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มนะครับวันนี้จะพาออกกระลำนอกคอกนะครับ ก็รอจะไปลำนอกคอกกันนะวันนี้พาไปลำ หญ้านอกคอกนะครับ ออกใต้ว้าบ้างนะครับ นี่ตอนนี้นะครับเวลา 6:35 น. 6 โมงเช้า นะครับ มาแล้วนะครับ มีมังคุดนะครับ แม่มีสับนะครับแล้วก็ตัวน้อยนะครับ มังมี่นะครับ นี่จะพาออกนอกคอกเลยนะครับทั้ง5ตัว นะครับ เอาวัวก่อนไว้จะยาวคัน หายใจได้พูนะครับเป็น ท่อดินนะครับน่าจะได้พูแล้ว น่าจะอีกไม่เกินเดือนตัดว่า
สัญญาณเดือนเลย
สัญญาณเดือนแล้วเหมือกออกนะครับ น่าจะไม่นาน <laughs> ไปไปไป
ครับไปมาขุดมา
วันนี้ก็เป็นคลิปสบายๆนะครับป้าว่าออกมาลำตัดนอกใต้วะ จับเล่นะครับวันนี้ครับ เราจะมาเล่ดื้อนะครับดื้อมันล้นเล่นะครับว่าดื้อเรื่อยไหม แม่มวงนะครับแม่มวง เฮ้ย ครับเจ้ามีสับนะครับเล่ดื้อก็นะว่าดื้อเรื่อยไหมนะครับ
มังมี
มามังมี่นะครับแม่นะครับมีสับ
สวยงาม
ยอดยานะครับ ดื่มล้นเลยนะครับ
ถ่ายมันเลย เฮงนะเฮงนะ เฮงเลยเฮง
จะเปื่อยนะครับ
ที่ผมบอกว่าซื้อเนี่ยว่า ขี้มัน แข็งถึงเอาไปติด ว่าอย่าว่าตัวนี้แห้งเหรอ ตอนนั้นตัวนี้เลย มันก็มีนอนนะ แสดงว่าตัวนี้ ดื่มให้เปื่อยนะครับแต่ ว่าอย่าว่าเป็ดเปื่อย ไป
เจ้ามั่งมี อย่าลาว
ต้องเสียงลูกเป็น ตัวลูกก่อน ฟองขาเนี่ยไม่
เฉียงหมูก้อนนะครับ มาลำนอกกอก
กด ยก รินมากวะอย่าง เชือกเริ่มปุดแล้ว ผมทำง่ายๆนะครับบางคนก็จ่ายแบบวิธีการทัก แต่ผมทำแบบนี้ก็เรียกว่า เห็น พ่อตาเคยสอนว่ามุดเบ็ดนะ
ยิงดึงยิงแน่น
ครับเรื่องนี้เนี่ย คนโบราณ เชียงกับมังคุด
ยาวสักทีนะครับคลิปนี้
ดีแต่มีตีตรงนี้เป็นตีว่างเนอะ เลยป้าว่ามาใช้ว่าง พวกนี้ ยาตระกูลตัวนี้ขึ้นมา ตัวดอก ทำไงน่ะ
พื้นที่กว้างนะครับ เอาปิดคลิปไป ริน
ดินมากกับซะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไปเลยว่าชีวิตประจำวันว่าเช้าๆของเด็กๆว่าเป็นปืนนะครับสำหรับความผมนะครับลักษณะช่วงเช้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้คือไม่ใช่ฤดูฝนก็อยู่ในกอก ถึงวันนี้ก็ อยากให้วัว ออกมาท้ายว้ามั้งอยู่ในกอก นานๆอาจจะเครียด ก็ขออยู่ที่จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามกดปุ่ม Subscribe ช่องชานเมืองรุ่งเรืองฟาร์มของผมก่อนนะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ